สวย <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ทำท่าอะไรฮะ โอ้ย ตัวคนอ้วนป้อมๆ ยกแข้งยกขาทำท่านอนแบบตัวกลม พอไม่เอาโทรศัพท์มาถ่ายก็ไม่ทำท่านั้นละ เออ พิเศษ นอน ฮะ ไม่ทำแล้วเหรอท่านั้นน่ะ ไหนทำดูสิ ไหนทำสิ เร็ว เร็ว ไม่ต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้ว ส้มซ่าเขาไปนอนใต้เตียงแล้วนะคะ ทีนี้ยายข้าวสวยเขาก็เลยมาเอาใต้เตียงของส้มซ่า เออ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน นอนสบายเลย มีความสุขเหลือเกิน ไอ้หมา ไอ้หมาสวยๆ หมาสวยๆเหรอคะ ไอ้หมาสวยๆเหรอคะ ตัวกลมบล็อกเลย กลมบล็อกเลย ส้มซ่าต้องมาอยู่ห้องนี้ ไปอยู่ห้องอื่นไม่ได้ เพราะว่าห้องอื่นเนี่ยมีกลิ่นควันมาเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแพ้ควัน เออ เสกก็นอน นอนกอด ใครไม่รู้เห็นแต่ขา ขาสั้นๆอ้วนๆ <laughs> ขาสั้นๆอ้วนๆ <laughs> เห็นแต่ขานี่ ขาสั้นๆอ้วนเนี่ย จ้าเอ๋ เอ๊ะ จ้าเอ๋ ไปดูใหม่ๆก็ส้มซ่าสิ เอ้ย ตอนนี้ไม่ นอนนะลูก นอนซะนะ ไม่กวนนะครับลูก ไม่กวนลูกนะครับ ส้มซ่าอยู่ใต้เตียง พิเศษหม่ำข้าวแล้ว นอน นอนกอดผ้า สบายเลย นอนกอดผ้าสบายเลย เมื่อเช้าพวกหนูตื่นกี่โมง ตี 4 คุยกับน้องแป้ง <laughs> ขาอ้วนๆสั้นๆ คือน้องแป้ง เริ่มอ้วนแล้วเราอะ ฮะ ฮะ ไม่ให้ดูหน้าหรอก หน้าอ้วนเชียว <laughs> ตื่นตี 4 เลยเหรอ แล้วออกไปตีไหน ตี 5
ใช่ค่ะ ตี 5
แม่รำกี่โมง
รำเสร็จแล้วค่ะ
ไม่ตอนรำอ่ะ
ช่วง8 โมง9 โมง
อ๋อรำชั่วโมงหนึ่ง คนเยอะปะ
ไม่ได้ไปด้วยค่ะ
อ้าว
หนูออกไป
ออกไปนา
หาตากับยาย
ออกไปหาตา รำงานกู กูเปยน้อย จ๋า สวยๆพิเศษกินข้าวแล้วนะคะ กินข้าว กินข้าวเก่งหลับแล้วเนี่ยกินข้าวกินน้ำหลับ กอดผ้า เปิดแอร์ให้เย็นสบายเลยที่นี่กลางวันในช่วงนี้อากาศร้อนมากๆร้อนสุดๆ เดี๋ยวไว้มีเวลาจะไลฟ์สด แอป TikTok นะคะ อย่างตอนนี้ยังไม่มีเวลาตอนนี้กำลังยุ่งๆหลายอย่างเลย ดูยายข้าวสวยเนี่ย ไปมุดใต้เตียงเนี่ย ชอบแบบนั้นนะเขาอ่ะ <laughs> ชอบแบบนั้นแหละเขาอ่ะ เอาผ้าเอาไม่เอาผ้าให้ไม่เอาผ้าให้ เอาผ้าให้แล้วเอาผ้าให้แล้วเขาชอบผ้า เอาผ้าให้แล้ว ไปแล้วไปแล้วอยู่ใต้เตียงแล้ว อันนี้ไงซอมซ่าเนี่ย ซอมซ่านอน แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆหลับกัน นี่ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ